สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิม ไม่ได้มาทำอะไรมาก มาแจกของนะ ก็ขั้นตอนแรกสำหรับใครยังไม่มีแอป ก็เข้าไปที่ Play Store แล้วก็เขียนคำว่า Z ตัวใหญ่แล้วก็ A นี่อันที่สองเลยนะครับ บางคนก็อันแรกนะ แล้วก็กดติดตั้งไป รอนะ นี่ แล้วพอติดตั้งเสร็จมันก็จะเป็นอย่างนี้ กดเปิด อนุญาต ไปที่ดาวน์โหลด วันนี้ผมไม่ได้มาอะไรมากนะ ก็จะมาแจกตัวเกม หรือไม่ก็อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ก็ผมมานะครับ อ่ะ มาแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ไปโหลด mod มานะ ใช่ อันนี้เป็น mod ของเพื่อนผมนะ มันไปสร้างเอง แต่มันไม่เหมือนกับของที่เขาแจกกันในดีหรอกครับ นะ โอเค ก็กดไปตรงไฟล์สีเหลืองเหมือนเดิมนะครับ นี่ กดไปเหมือนเดิมเลย กดสองไฟล์นี้นะครับ กดค้าง แล้วหาคำว่า COPY กดไป แล้วดูมุมขวาล่างสุดครับ นี่เมื่อกี้มันได้นะครับ ก๊อปปี้มา แล้วก็กดสองจุดด้านบน Android ขั้นตอนนี้นะครับ ให้ไปหาตัวเกมก่อน Data หาคอมจุด นี่ คอมจุด N3V Game ไฟล์ นี่ แล้วก็ Android 10C กดเข้าไป ไฟล์ User Data Original Have 01 กดวางครับ เสร็จสิ้นแล้วครับ กดออกมาครับ เนี่ยครับ Android Data จุด N3V Game ไฟล์ user data all list เอ้ย ลบคำว่า นี่ ลบตรงนี้นะครับ tdx นะ ลบไป โอเค หลังจากนั้นเข้าเกมครับ รอครับ ขั้นตอนนี้ก็จะนานนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปเลยดีกว่านะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็มาแล้ว ไม่นานเท่าไหร่ กดไปที่ตรงนี้ครับ ไม่ใช่ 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 ผิด ก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไปเหมือนกับของ แต่นี้เป็นของที่ผมซื้อมานะ อันนี้เอาง่ายๆ ไม่ได้ซื้อหรอก แต่ว่าเพื่อนมันให้ เพื่อนมันบอก มันให้ผมมา มันบอกว่า มัน อะไรเนี่ย จำไม่ได้ละ โอ้ ว้าว โอ้ ว้าว โอ้ โอ้ ว้าว โอ้ ว้าว โอ้ ว้าว อ่ะ มาครับ มา เข้าเรื่อง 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 มาครับ ก็อาจจะอยู่ตรงนี้นะ นี่ นี่นะ นี่ ก็จะเป็นพวกไฟนี้นะ นี่ก็จะเป็นแค่นี้แหละ เดี๋ยวผมมานะครับ รอสักครู่ อ่ะ โอเค มาแล้วนะครับ ก็นี่นะครับ ก็จะเป็นป้ายตัวนี้ แต่ผมจะไม่แจกนะครับ ผมจะแค่มาสอนลงนะ ผมไม่แจก เพราะเขาบอกว่าห้ามแจก จบสำหรับคลิปนี้ แล้วก็จะมีอีกอันนึง จะเป็นอันนี้ นี่ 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 เดี๋ยวเอาให้ดูเลย นี่ก็จะคิดว่า เขตสับเปลี่ยนนะครับ เขตสับเปลี่ยนนี่ก็คือ เป็นที่สับเปลี่ยนนะ นี่ก็เป็นป้ายอะไรต่างๆ นานา พวกป้าย มีแค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรมาก แต่อันนี้ผมไม่เคยเห็นนะ นี่ โอเคครับ ก็เดี๋ยวให้ดูนะ ก็วันนี้ก็ไม่ได้จะมาแค่สอนลงนะ เดี๋ยวจะไปแคสเกมเวสต่อแล้วนะ ก็เดี๋ยวขอตัดไปตอนเข้าเกมแล้วนะ ก็เซิร์ฟเวอร์ปิดครับ เซิร์ฟเวอร์ปิดนะ วันนี้ก็ไม่ได้แคสนะ งั้นเป็นทางด้านของ Minecraft แล้วกันนะ เดี๋ยวมันวันนี้มาสร้างบ้านต่อ ใช่ ก็อันนี้ก็สร้างบ้านค้างเอาไว้แหละ Minecraft เนี่ยผมไปโหลดใน YouTube นะ เวอร์ชัน 1.16 1.16 จุด 20A นะ 20A ก็เป็น mod ล่า mod เก่านะ ก็มี 2000 แล้วก็มี 1.17 เข้ามาแล้วนะครับ mod ใหม่ 1.17.05 นะ ก็โหลดนานนิดนึงนะ เพราะว่ามันมี mod Forger 1 นะครับ ก็ภาพสวย สกิน เอาง่ายๆ มีครบอะ รอโหลดแป๊บนึงนะครับ ก็เดี๋ยวผมตัดไปตอนเข้าได้แล้วกันนะ โอเคครับคุณผู้ชมนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของผมแล้วนี่นะ เท่อยู่นะ เท่ด้วย เท่กว่าของคนอื่นนะ แล้วก็ประตูบ้านก็ลืมปิด นี่ ตรงนี้จะเป็นที่นั่งเล่นดูทีวี นี่สิดาว ทีวีนี่จอใหญ่อยู่ อุ๊ย อุ๊ย มือมันพีลั่นไปเอง เออเออเอยเอานี่ เปิด โอ้ย โอ้ย นี่เป็นเมาบราวนี่ของแท้แล้ว บราวนี่ ก็ไปดูห้อง cast เกมกันนะครับ ห้อง cast เกมก็อยู่ห้องตรงนี้ นี่ ห้องก็ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรมาก ก็ได้อยู่นะ นั่งเล่น นี่ช่องคนทำนะ ช่องคนทำ คนทำก็อยู่ข้างนี้ ก็นี่นะ Minecraft ก็นี่ก็จะเป็นพวกมุ้งพวก mod อะไรอย่างนี้ ก็นี่เตียง แล้วก็มีกล้องวงจรปิดอยู่บนหัว ไม่รู้ว่าจะรอ bucket bucket ขอวางของตกแต่งเพิ่มหน่อย CPU ไอตัวนั้นอยู่ไหนวะ นี่โน้ตบุ๊ก นี่มา โอเค ช่องนี้ไว้ไว้คนตัดต่อที่ของคนตัดต่อตรงนี้ ก็ วางไปห้องคนตัดต่อ เฮ้ย คีย์บอร์ด บักคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดบัก อ่ะ บัก อ่ะ เอา เออ อ่ะ บัก เออ จบ พัง ติ โอเค โอเค มัน ไม่ต้องนะ หมดแล้วห้องนี้ ปิดก่อน ไปทางร้านเกมแป๊บ เกม เนี่ย เก็บของก่อน จริง ร้านเกมก็จะอยู่แค่ตรงนี้ นี่ A C B E C B E ยายา A C B E C B E ยายา โอเค น่าจะพอ A C B E C B E ยายา ก็วาง โอ้ เดี๋ยวมันก็จะมี นี่ก็คือห้องเริ่มต้นนะ นี่ก็แค่ไม่ใช่พื้นเด้อ ยังไม่พื้นนะ พื้นเราก็ใช้เป็นบล็อกขนแกะสีแดง แรงฤทธิ์ ขนแกะสีแดงแรงฤทธิ์ แรงฤทธิ์ แรงฤทธิ์ บล็อกขนแกะ บล็อกขนแกะวะ เฮ้ย นี่ไง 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 เจอแล้ว บักเก็ตน้ำมา แล้วเดี๋ยวเทปูนซีเมนต์ ปูน นี่คือปูนทั้งหมด สร้างแป๊บ ใครคิดว่ามันไม่สวยก็แล้วแต่นะ นี่ ไม่ร่วงด้วยกี้ โอเค ว้าย เตรียมสปอนบ๊อบก่อน สปอนบ๊อบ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  บ๊อบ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  บ๊อบสปอนสปอนสปอน บ๊อบบ๊อบบ๊อบ ปอมบ๊อบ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 สปอนบ๊อบบ๊อบสปอนบ๊อบบ๊อบฟองน้ำนั่นแหละ ฟองน้ำ ค่อยๆเลื่อนหานะ ค่อยๆเลื่อน เนี่ยสปอนบ๊อบมันจะมี นี่สปอน สปอนนี่ก็คือแบบยังไม่มีน้ำเปลี่ยน ชงพยัง โอเค ปึ๊บวาง วาง นี่เป็นไงครับง่ายๆนะ โอเค เสร็จละสำหรับพื้นปู โอ้ว้าวครับ ใครไม่ถูกใจก็โง่ไปนะ